นิยายเรื่องย้อนเวลามาเป็นของเล่นมังกร โดยโอหยางเล่อ มิสเตอร์สวีท แล้วนิยายเรื่องนี้มีความน่าสนใจยังไง แน่นอน ดำเนินในยุค หกสิบ เป็นแนว เอ็มเพล็ก หรือท้องได้ เกิดใหม่ มาเฟีย ตบจูบ ข้างรัก แล้วก็ เอ็น ซี แบบจุกๆ และฝ่ายเพศของเราก็คือผู้ชายที่ทรงอิทธิพลสุดๆ เขาก็คือหวังปู้เฉิงหรือท่านเก้า เป็นจอมเผด็จการ ปากกับใจไม่ตรงกัน บ้าอำนาจ โบดแล้วก็คลั่งรักแบบสุดๆเลย ส่วนมุมแดงนั้น เอ้ย ฝ่ายนายเอกนั้น ก็คือไปหยางชิง ตัวร้ายจากปีคศ สองสิบ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ดุเผ็ด ทั้งสวยและหล่อในคนเดียวกัน เขาเป็นประเภทฮอตประหลอดแตกจนขาเตียงหักเลยทีเดียว แนะนำเรื่องกันสักนิดนะครับ เพื่อรักษากิจการในครอบครัว พร้อมปกป้องชีวิตหลานฝาแฝดให้อยู่รอดปลอดภัยในตระกูลมาเฟีย เขาจึงต้องยอมตกเป็นของเล่นคนอันธพาลที่กำลังจะก้าวขึ้นเป็นผู้นำคนใหม่ ในเขตปกครองพิเศษ เอา หนึ่ง สอง สาม ใครพร้อมแล้วก็มาลงเรือผีด้วยกัน น้ำจุ่มน้ำจิ้ม น้ำจิ้มน้ำจุ่ม พร้อมกันหรือยังครับ มาฟังเลย อืม ปากล่างอ่ะ ยังใช้การไม่ได้สินะอาหมวย ถ้าอย่างนั้น เช้าวันนี้ ใช้ปากบนชิมของหวานให้เฮียสักสามสี่รอบอ่ะ นายคงไม่ถึงกับตายคา เอ็กซ์ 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 ของฉันหรอกนะ สลัดผัก คนที่ซีแหง่แก่คงไม่ใช่ไปหยางชิง แต่จะเป็นเหล่ากงที่ปากหมาและโคตรแห่งซวย อืม คอยดูสิ อาหารเช้าวันนี้ ถ้าไม่ใช่พวงไข่สวรรค์ หรือขาที่สามของอีกฝ่าย ก็อย่ามาเรียกเขาว่าตัวร้ายจากปี สองพัน เอ็กซ์ เอ็กซ์ เลย ฝากมัมมี่ทั้งหลายนะครับ ติดตามฉบับเต็มของน้องป๋ายหยางชิงกับโบ้ตัวใหม่ เร็วๆนี้โดยโอหยางเล่อและมิสเตอร์สวีทขอบคุณครับ